<coughs> สวัสดีครับ อ่ะ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับคลิปหาสินค้าขายบน eBay นะครับ วันนี้ผมมาเจอสินค้าชิ้นหนึ่งครับ เป็นบุคคลที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปไม่นานนะครับ เดียโก้ มาราโดน่า เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยคลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนนะครับ ขายผ่าน eBay Amazon ขายฝรั่งกำไรต่อชิ้นดี และถ้าเกิดเพื่อนๆลงเยอะ ยอดขายหลักแสนกำไรหลายหมื่นหรือกำไรเป็นแสนต่อเดือนก็เป็นไปได้ แต่ต้องทยอยลงของด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ที่นี่นะฮะ ขายของนิดนึงนะครับ สอนจับมือทำตัวตัวดูแลตลอดชีพ การันตีคืนเงินสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรียนแล้วขายไม่ได้นะครับ ช่วงนี้แถมโปรโมชั่นคอร์ส Shopee ด้วยสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ มุมซ้ายล่างครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code คุยกับเราได้เลยครับ อ่ะ สินค้าชิ้นนี้นะครับ เพิ่งขายไปได้นะฮะ ยี่สิบสาม ธันวานะครับ วันนี้วันที่ เก้า มกรานะครับ เจ็ด bid เลย โอ้โห แปลว่าคนนี้ก็ตั้งไม่สูงมากนะครับ เจ็ด bid เลย จบไป ยี่สิบสองบวกหก ก็เกือบเกือบเก้าร้อยบาทเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็น card ครับ เป็นการ์ดนะ ฝรั่งก็เรียก card เมืองไทยก็เรียกการ์ดนะครับ การ์ดมาราโดน่าฮะ อ่ะ ถ้าแปลงราคาแล้วนะฮะ หกหกหก ค่าส่งอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ตกประมาณเกือบเกือบเก้าร้อยบาท แล้วก็เจ็ด bid เลยบอกเลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีเอ่อของสะสมที่เป็นเกี่ยวกับมาราโดน่า ผมว่านะครับ แฟนคลับมาราโดน่าทั่วโลกเนี่ย happy แน่นอน มา มาซื้ออะแน่นอนเลย เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ใครคิดอะไรไม่ออกนะครับ ช่วงนี้นะฮะ ของปีนี้พูดตรงนะ นัก นักบอลดังๆนี่ตายเยอะนะฮะ ก็ใครก็แล้วแต่ที่เป็นของสะสม คือเขาไม่มาสามารถมา มา มาแบบมาเซ็นได้แล้ว แต่ผมว่าคนไทยคงจะมีสินค้า หรือของที่มันเขาเซ็นคงน้อยนะครับ อ่ะ แต่นั้นเนี่ย ไม่มีลายเซ็นก็ขายได้ ยิ่งถ้ามีลายเซ็นนี้ไม่ต้องสืบเลยนะฮะ อ่ะ ขอเฉลยได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่โค้ด F ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ไม่เรียนเรียนไม่เป็นไร แต่เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับเพื่อนๆ แค่คุณเจอเรานะฮะ ผ่าน YouTube ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ถ้า Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจให้เราด้วยนะครับ ช่วงนี้เห็นเขาบอกเขาจะปุ่มถูกใจออกไม่รู้เรื่องจริงปะ อืม นะครับ ไปละ สวัสดีครับ